โอ้สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาจะมารีวิวยอนสายหน้าสั่นกันนะครับ ไอเทมก็ออกตามนี้เลยครับผม ครับ นี่ครับดาบเกาะสโล นี่ รองเท้าวิ่งนะ เราจะเปลี่ยนเป็นโซนิกบูได้นะครับ แล้วแต่นะครับ นี่ครับดาบ สายฟ้า ดาบดาเมจแล้ว กดเล็บนะครับ ส่วนรูนว่าออกรูนตามนี้เลยครับผม จะเป็นตามนี้แต่ตอนนี้ผมยังทำรูนไม่เสร็จทีนะครับ รับชม พอเป็นฟิกเกอร์มาเลยนะครับ โอ้ยมีเยอะ ตัดตอนนี้อยู่ในเกมเลยดีกว่านะ นี่ครับทีมเขาแล้วก็เรียบทีมเขาก็มีทั้ง ยอเลียกิลเดอร์อลิส แวนแบ็กแมนนะครับ ทีมเขาก็มีตามนี้เลยครับผม โอเคครับอันนี้ก็อยู่ในเกมนะ ออกมาเป็นสองก่อนนะครับ ขอไปเล่นมันก็แล้วกัน ขอ จะไม่เอาบัฟนะครับแรงเพราะหนักคอร์สฟาร์มนะครับ เอาบัฟแรงๆ สอนมันยอดครับเราได้ทั้งล้อ ตอนนี้เราก็ยิงรัวๆหน้าสั่น อืมอะไรอยู่ด้วย โอ้โอ้ ยอนนี่มันอดีตเทพแล้วเว้ยหรือเปล่าวะ โอ๊ย โอ๊ย เทพยอนรู้จักปะมาแล้วของจริงไง ยอนถ้าเกิดว่าเรา ยิงตกตามลูกศรมันก็จะ นี่ครับอ๋อ ที่วันนี้ครับ รอบนี้ หัวเล่นไม่ค่อยเก่งครับ เออรอของมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้บอกแค่นี้พอครับ เราไม่ควรออกไปจากนอกวงครับ อุ้ยจ้าโอ้ ครับ เป็นได้เป็นด้าไปเลยนะครับ อ้าวไม่ได้เราเว้ย เห็นไหมครับยอนนี่มันสุดยอดแค่นี้เป็นไหนโอ้โห เรากลับบ้านมา โอ้โหมันตามมาโอ้โหตายแล้วผม โอ้โหตายครับ ไม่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 มันจะตามมาถึงในป้อมด้วยนะ เดี๋ยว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 น้องเดี๋ยว สั่นเลย วับหมดมันอยู่ไหนวะ เก็บติดต่อแค่นี้พอ โอ้โหอลิสโอ้โห มาเพียบเลยว่าบนมันทำไมมันนักหนาวะ ใครสำหรับใครกลัวมานะมันก็แนะนำให้ออกในนี้นะครับ ใช้มานา พอได้ยืนนะยืนยืนได้ไม่ต้องนั้น ไม่ต้องกลับบ่อบ่อยๆนะครับ ไม่แต่ตัวซอยใช่แปลกเลย มันหายไม่มันมาบนหรือเปล่าวะ มันทำอะไรมากครับ เห็นไหมครับมันมาแล้ว แต่มันหายไปนานก็รู้เลยว่ามาแน่นอนครับ ยังไม่ดันก่อน แต่ต้องรอสักพักครับ ต้องให้แน่ใจจริงว่ามันว่ามันอยู่ข้างล่างไม่อยู่อยู่กลางหรืออยู่ล่างครับ เราต้องไปดันเรื่อยๆครับ อะไรไม่ได้มันได้มังกรแล้วครับ สวยช้างหน้ามา มาแล้วเพื่อนสวยมากก็จะได้มาช่วยเพื่อน โอ้เอามันไม่ได้วะ เกือบได้แล้วครับ ดีครับท่านโอ้โหหลุดแมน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  สวยครับดีเราดันป้อมมาแล้วสวยโอ้ มีคนอยู่ข้างบนด้วยจะทำอะไรได้เนี่ย โอ้อนาคต อืม โอ้ยตอนนี้สวยสวยครับตอนนี้ความสวยมันเกิดแล้วโอ้ย โอ้ยได้แน่เนาะ ได้ครับโดนลุมขอโทษด้วยครับ โอ้แต่ป้อมเรานำตอนนี้ไม่เป็นไรป้อมเรานำ เดี๋ยวที่ประกันบอลดี้ อืม นี่มันเล่นแบบบนไม่ค่อยกันกันผมไม่ค่อยชอบเลยทีมนี้ อืม ก็ไม่ใช่เซียนยอนเท่าไหร่ โอ้ย ไปดูสกิล เฮ้ยทำอะไรกดต่อ มีงงสงสัยผมผมอยู่แพลตินัมครับแต่ทำไมมันสุ่มเจอแต่กูกับซิลเวอร์นี่ผมงงครับ ถ้าเกิดสามสามก็เจอพวกเดียวกัน ดูดิได้ไหม โอ้โห เอ้า เชียวเชียวว่ะ มา เอาแพ็คนี่เอาแพ็คนี่เอาแพ็คนี่ ไอ้ซึนี่เป็นไง ลาดพลัง เขาจะอยู่ในหนู ดันป๊อปไปก่อนครับดันป๊อปไปก่อน อันนี้ผมก็ได้ไม่ค่อยเก่งขอผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะแบบโอ้ย โอ้ยเฮ้ย ซวยแล้วครับซวย เฮ้ย เร็ว จะกดจะกดจะกด skill slow ก็ไปโดน warp ไปปืนเนี่ย โดนแล้วมันแหละ โดนมันต้องโดนบ้างสักคนอะตรงนั้นอะ ไปไปทางนั้นตาแบบออกไม่ไปไม่ไป มาเราวับคืนแล้วเว้ย เม็ดนี้ไปกินไป ขอสักที ไปตอนนี้จบเกมแล้วไป ถอยก่อนครับถอยก่อน ทีมเราตามสกอร์กับไปป้อมมันนำแน่นอนครับการพูดได้เต็มปาก เดี๋ยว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 
<laughs>
นี่มันมีจอกเกาะด้วยไม่ได้ใส่ตรงนี้เราเอากลับมายิงแรงอย่างเดียวขี้แรงอ่ะ ฝ่ายเราสู้ไม่ค่อยได้เลยครับ เดี๋ยวจะลองเนียนป้อมเลย โอ้โหเราเรียวมาไม่ได้แล้ว โอ้ยอะ ซูก้าออกหรือเปล่าเนี่ยไม่เดินมาหนักขอรถ ผมแพ้นะนี้แพ้แน่นอน หรือเปล่าถ้าสวนกลับได้ก็ถ้าสวนกลับได้ชนะ อันนี้บอกคนที่ตายนะโอ้ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับ ฝั่งเราที่ไปคนสามกับสี่นะครับ โอ้มันเจาะก่อนดีกว่า เกือบจะยอมเว้ย วิ่งรีบวิ่งกลับเลยครับรีบวิ่งกลับเลย เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมา โอ้สวยแน่เลยรอเรียวโอ้ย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  จ้า สี่สอง สี่ตอนตอนนี้ ตัวเรามีทีมเราเหลืออยู่สี่ทีมเหลือสาม สี่ต่อสามครับตอนนี้ สู้ได้สู้ได้ โอ้ตอนนี้สามสามสามแล้วตอนนี้ อยู่ที่ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่า ว่า จี เอ็ม มันต้องแกล้งผมแน่เลย ฝั่งนู้นน่าจะเพชรมาเต็มเลยทีมผมก็ได้กลัว silver อย่างเดียว แรงไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย จี เอ็ม โอ้ย โอ้โหผิดทางอีก แฟนเองมันเป็นแค่อดีตเว้ย อย่ากดโน้ลั่น มาแล้วเว้ย ขอดวงกันทีปะมานี่มา โอกาสเราต้องบุกครั้งสุดท้ายครับ อืม อย่าอย่าปิดทางดิอย่ามือลั่น เฮ้ยถอยยังไวนะครับถอยยังไวเลยนะโค้ชสเต็ปพิวนะโค้ชถอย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  ถอยนะโค้ชถอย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 อย่าโอ้โอ้อย่า เฮ้ยนะโค้ชไปก่อเกิดเฮ้ย สวยแล้วโดนจับ ตอนนี้ลุ้นเป็นตอนนี้เราเราลุ้นอย่างเดียวว่าระหว่าง ว่าช้างหน้ากับแพนด้าจะช่วยกันป้อมไปก่อนได้ไหมครับ กี่ทีมเกือบได้ไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวสิ มา ดูดิ ของมันแรงหรือว่าแมงเข้าตาครับตอนนี้ เจ็ดพันโจมตีแปดร้อยนะตอนนี้มีตาเกิดขี้อ่ะ ขี้สิบสองนะครับถ้าเป็นลิงก็หลายนะ ไอ้ชาปิง รวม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 ดิรวมรวม มันรู้ไป เอ้ยช่วย ต่อกันไม่มันก็ดีนะครับเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนโอ๊ยตอนนี้ วิ่งมาตกอะไรตอนนี้วะ จบแล้วครับทีมจบแล้ว วิ่งตกครับโอ้ยอะไรวะ โอ้ย จบเป็นแค่นี้ครับ เราเราเปลี่ยนไปตามเกมไป เห็นได้ชัดครับตามนี้เลยครับ ว่าถ้าใครจะเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่แบบเดี๋ยวเราใช้แบบกดมาออกตอนแรกก็ก็ได้นะ นี่คือเราออกตามออกแผนตามเกมคือผม เปลี่ยนผมเอาเกาะสโลมาเป็นกันเวทแทน แล้วก็เอ้ยผมเปลี่ยนจากรองเท้ามาเป็นกันเวทเอ้ยเกาะสโลถูกแล้ว นี่ผมเปลี่ยนจากกรงเล็บ ถือเป็นกรงเล็บ